เพราะนั้นโยมต้องรู้ว่าชีวิตโยมเนี่ยอะไรเร่งด,วด่วนจริงๆแล้วถ้าโยมไม่มาเกิดในบ้านในเมืองโยมก็แค่เกิดแล้วก็รอตายโยไมไปเกิดในป่าก็แค่เกิดรอตายเช้ามาก็ไปหาผักหาหญ้ามากินเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ดวงอาทิตย์ตกโยมนอนรอดวงอาทิตย์ขึ้นตื่นแล้วก็ทําอย่างนี้ไปจนกระทั่งตายแต่พอโยมมาอุแวอุแวเกิดในเมือง ยมก็เริ่มถูกสอนให้เข้าโรงเรียนต้องเรียนต้องจบมหาวิทยาลัยต้องเป็นด็อกเตอร์นะต้องมีงานทํานะต้องหาเงินได้นะเสร็จแล้วโยมก็เสียเป็นคนแก่นอนอยู่บ้านนะจะตายแล้วเอ๊แล้ววิชาแก้ความตายจะทำยังไงไม่รู้สิมูวเพลินอยู่ในโลกลืมไปหกสิบปีใช่ไหมเพลินไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ระหว่างทํางานโยมก็ถูกโลกอธรรมกระทบมียศเสื่อมยศมีลาบเสื่อมลาบ สรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์โลกธรรมแตกกระทบโยมให้เกิดความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลยนะก็จะหมดทุกข์ได้ก็กเกษียณเอาหมดเรื่องทํางานมาเจอเรื่องครอบครัวอีกใช่ไหมลูกหลานมันอย่างนั้นอย่างนี้โยมก็ยังมีทุกข์ไม่หยุดยังไม่มีวิชาแก้ทุกข์เลยเนี่ยทํางานลืมตายพระเาจายังบอกความตายนี่ไม่ไม่รับอาการให้กับใครนะพรุ่งนี้อาจตายก็ได้เย็นนี้อาจตายก็ได้ ไม่มีความแน่นอนใช่ไหมไม่มีอะไรแน่นอนเนี่ยดังนั้นอย่าโมพเพลินบางทีเราคิดปรุงแต่งวันโนนวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้จะทำก็เย็นนี้ตายทุกอย่างจบเลยโยมไอ้ที่ปรุงแต่งไว้ไม่มีราคาหมดราคาไปเลยจะส่งลูกไปเรียนไปเมืองนอกนะจะทําเงินเท้านั้นเท่านี้จะได้ยศได้ตําแหน่งหมดราคาหมดเลยตายแล้วแล้วตายแล้ด้อริยะหรือยังยังนีไงปัญหา อย่างน้อยโยมอะเอาตัวให้เป็นอริยก่อนโสดาบันเอาที่สุดก่อนเนี่ยที่สุดจะโสดาบันเนี่ยนะหรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบันคือการที่ผู้เจ้ารับอาการว่าพบหน้าบรรลุธรรมแน่นอนคือเหตุอะไรฟังคําตถาคตหนึ่งเนึ่งโยมฟังไปเนี่ยวันนี้กลับไปฟังเลยอนาปานสตินะโสดาบันอะไรต่ออะไรเนี่ยฟังไปหรือโหลดแอปพลิเคชันไปก็ได้มีหนังสือทุกอันซีดีทุกอันดีวีดีทุกอันอยู่ในแอปพลิเคชัน นะลงมาในมือถือในแท็บเล็ตของโยมฟังได้ตลอดเวลา